ากับข้าวกับแกล้มกันครับ น้ำไม่น้อยนี่แต่ปลามีแต่โอ้โหแต่ไซส์ใหญ่ๆนะครับปลานิลมีแต่ไซส์โลอ่ะหวานน้ำตื้นๆอ่ะไปหวานปลาน้ำตื้นครับหวานปลาน้ำตื้นครับจัว
อู้
เต็ม
เต็มไหน
หวานปลาน้ำตื้นโอ้
อู
โอ้นอก้เหก็มี
ติดบ่ติดบ่โจโจช่วยไล่ลูกโอ้
อือเอาแล้วครับดูเหยียบแหเออเออเออดูเหยียบแหเออแหเดียวพอครับแหนี้แหนี้ขึ้นเลยดูดูดูจึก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 เออโอ้โอ้
อู้ อู้หลายแท้
โอ้แหนี้โอ้ยกขึ้นไหมนี่แหนี่นี่โอ้ยแหนี่ยกขึ้นไหมนี่ครับปล่อยให้น้ำแห้งเราก็หวานอู้อู้กระพงก็มี
นี่ปลากระพงบ่
โอ้ยปลานิลอู้อู้
หลายอยู่เด้นี่อู้
ใส่ต้องลากขึ้น มามากระโพงอู้แหนี่ลากขึ้นเลย โอ้แหนี่ลากขึ้นอ่ะ โอ้กระพงก็มีครับกระพง
เออเอาไปปั่นกันกินอู้ปลากระพงแห้วได้ปลากระพงน้ำอู้หลายแห้ง
เออ
ได้หลายแห้งเลยหลายแห้ง
ลากขึ้นเลย
ได้หลายแห้ง
พอละแหนี้
โอ้ขาเปียกอุ้ยได้ปลากระพงน้ำก็ต้องให้กับเขาแล้วล่ะอุ้ย
ลากขึ้น กระพงปล่อยเลย กระพงปล่อยธรรมชาติไม่ได้ให้อาหารเนาะเออ
อ้าย
ยกไม่ไหว
อุ้ย
ขับขึ้นก็มี อือนี่ก็มี
โอ้ยยกไหวบ่น้อ้เนาะลากขึ้นเอา
อู ฮะโอ้
นี่คือป้าเลยตัวเนาะ
โอ้ยพระเอกกล่องนี่กันเนาะหันดากหันก้น
ไป เอ้ยไงแห้ง
นี่ มึงเอ้ย
ล้างก่อนด้วย
อ่ะจุ่มกันหัวหน้าอื้อ
จุบมาหนามาได้หลายมาดีใส่แพ้ว
เอ้า
โอ้โหเสือเครียดหนาเลย
อ่าจะเจอค่ะ
โอ้
เด้อ
หลายแห้ง
พอแล้วแค่นี้
เดียวพอ
นี่ค่ะ
โอ้ปลานิลมีแต่โลขึ้นเลย
แพ้วปลากระพง
โอ้กระพงสองตัวนี่อีกตัวหนึ่งนี่
มันจะตึง
ได้ปลากระพงสองโตวด้วยจ้ะ
นี่ปล่อยไม่ได้ให้อาหารมันเลยในกระพงระวังบาดเด้อกระพงคมนะ
จ้ะคมแห้งเด้อ
กลับกลับ
กระพงคมนะจะบอกให้ดูกระพงนี่ ถ้าปล่อยบ่อเก่าเนี่ยบ่อที่มีปลาเยอะนี่สุดยอดเลยเด้อปลากระพงเนี่ย
อันนี้ปลากระพงเราเลี้ยงเองนะคะมันสิมากินลูกปลา
ไม่ต้องให้อาหารเลย
กินอาหารกินลูกปลาอ่านี่ค่ะ พระเอกของเราอยู่นี่ปลากระพงใหญ่ๆ
กระพงเลี้ยงน้ำจืดได้เลี้ยงทางอีสานได้สบายสบาย
นี่ค่ะและแพรวอีกตัวหนึ่ง
มา
เป็นสองตัวปลากระพง
มา แค่นี้สองตัวพอ
ว้าว นี่ค่ะ นี่ปลานิ่น
กี่แฮนี่
สองสองแห
ปลาทับทิมสองแห
อืมสองแหแบบ
ปลากระดำใครไม่เคยเห็นปลากระดำเอาว่ามา
นี่
ปลาเพีย
มึงในแพรวโซ่เนี่ย
ตะเพีย
ปลาเพียปลาเพียนี่ค่ะโยนลงสานี่ มามาจับเนี่ยมันมันแทงบ่
อันไหนเล็กก็ปล่อยไปก่อน
บ่แทง อันนี้ปลาทับทิม
อืม
นี่อู้สวยมาก
แค่ อะไรปลาอะไรเมื่อกี้
ปลากาดำค่ะ
ปลากระพู
ปลากระแห้
กาดำ
กระแห้ง
กาดำลงบ่อปลายเอาบ่ให้เบิ่งปลากระหูน้ำบ่
กระโพลงไปแล้ว
บ่ให้เบิ่ง อ่า โอเคบ่ให้เบิ่ง นี่ค่ะ โอ้ วันนี้
ปลากระแจะ
พี่น้องเข้ามาซอยกันหลาย มีพี่บอย มีแพรวพราว มีพี่ออมสิน มีลุงเอ๊ะ
ไหนเอาพินมาดู
มีเอวาคนสวย แล้วก็มีโจโจ
โจโจนี่พิการ
โอ้นี่ค่ะ
อืมตัวใหญ่มาก
เจอโลคิดว่าไม่เหมือน
โจโจถ้าหวานปลามาทุกงานนะโจโจเนี่ย
ไอพี่ย่างไหม
อืม เอาเลย
เผาเลย
หลายอย่างเด้อเจ้า
เอาเลยเออ
เผาเนื้อหวานๆ
เอ้ยเราบ่ค่อยมา ปลาอย่าง
เผาปลานิล
มีอยู่จ้ะ
มะนาว
นี่ค่ะ สุดยอดเลย
โอ้โห
โอ้
เพื่อน
ย
กินยังไงก็กินไม่หมดสักที
นี่กินบ่เบิด กินมาเลยค่ะมามาค่ะ
นั่นมามา
มาค่ะเอากินอะไรลงลูก
ตะเพียน
อ๋อตะเพียนแม่นึกว่าเอากระกระพงลง
เอาลงลงไป
กินบ่เบิดมาค่ะ มาค่ะ
โอ้ย
นี่ค่ะ คุณยายจูดค่ะ มาค่ะ
สวยโอ้ปลา
ปลาลายแห้งค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ยปลาขน่อยปล่อยลง
งามงาม นี่นี่นี่ปลาเพียปลากา เออที่ที่เอามาลงตอนนั้นใช่ไหมนี่
อืม
มันก็เกิดอยู่เด้เออ
มาปล่อยไปล้างเขา
หลังหมู
โอ้ยปลาเนี่ยแดดเดียวเนาะ ก็เพียหลายดิ
สลิดสลิด
สลิดสลิด
มันแดดเดียวเดี๋ยวโอ้โห
ทอดเดี๋ยวกรอบๆนั่นแหละใส่สมหงนี่ค่ะ นี่เป็นตัวที่สอง
ปลาเพี้ย
ปลาเพีย
ปลาอย่างนั้น
ปล่อยล้างเขา
ปลากระดำเอามาค่ะแพรวๆกำลังแค่กำลังแกะอยู่นี่
อุ้ยนี่ปลาหมอ
ปลาหมอนี่ปลากระพงหนึ่งปลากระพงสองเบ้ย
โอ้นี่กระพงเนี่ยก็นึกว่าปลาอีหยังปลากระพง
อืม กระดำอีกตัวหนึ่งจ้ะหายแพรวมาเบิง
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่อืม
ตัวใหญ่สวยเอาลงไปลง
โอ้สวยลงตะพุ่นขึ้น
ตัวนี้ปลาที่ยังยังบ่ทันใหญ่เลยจ้ะแล้วก็จะลงมานี่ แล้วก็เติมน้ำใส่เลี้ยงไปอีกกินไปอีกเรื่อยๆค่ะ
ปลาหมอปลาหมอ อื้อหือ
มาแกะซอยกันบาดนี้หมดแล้ว
อู้ปลานิลถ้าได้ให้อาหารนี่จะหนักจะใหญ่มากนะถ้าให้อาหารเนี่ย
ใหญ่จนเนาะ อืม ใหญ่จนว่านี่เนาะใหญ่ยังกับปลาตลาด
แต่มันไม่อ้วนแค่นั้นเอง
อ้วน
อ้วนอยู่เลยล่ะ
อ้วนบ่อ้วนเด้
อืม
เออปลาอ้วนดีเด้นี่นะท้องก็ใหญ่
ใส่เลย
สิบกว่าโตพู้นแล้วนี่นะ
เอาจากตาใด
นี่จ้ะสาแหงนี่แหละน้ำแหงนี่แหละ
น้ำน้อย ปล่อยให้น้ำ
น้ำเครื่องอันบ่หอดแข้งแหม
แข็งเออน้ำบ่ถึง
เติมน้ำ
น้ำหมด
แข็ง
ปล่อยไว้ก็จะลอกบ่อ
คือเยอะมาก
ทำบ่อใหม่ปรับบ่อใหม่
มาข้าวมา
โอ้
อู้
อู้กระเด็นเลยน่ะข้าวตะปูอืมเบิดตกยังเลย
มันยาว
แห้งหลายหลาย
แห้งหลายด้วยอืมตัวนี้ตัวนี้ก็เต็มทับทิม
ไว้สีบอก
โอเคค่ะ โอเคค่ะ บอยพันปลา
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้เยี่ยมยาก.